คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
จุกรูสวัสดีพี่ๆสหายสายปั่นทุกท่านด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับบังในช่องวัยรุ่นตุรกีเช่นเคยเลยนะผม นี่เรามาในค่าย ดับเบิลยู แปดแปด นะผมมากับเกมขุมทรัพย์แห่ง แอทเทค อ่าสาวถ้ำสาวถ้ำในตำนานของเรานั่นเองนะเพื่อน อ่าก่อนไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งที่ช่วยช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอ่าสาวถ้ำ พี จี นะครับผม อ่าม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 าสี่ scatter เข้า feature อ่า สาวถ้ำวันนี้มาแบบมาเร็วไปเร็วเค็มเร็วเน้นเร็วเน้นเร็ว เน้นรวดเร็ว อ่าคลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะเพื่อน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโอ้โห bet ร้อยกับ ทุน หกหมื่นห้าพัน จริงๆทุนไม่ถึง หกหมื่นห้าพัน หรอก ผมไปเล่น แมวมาเพิ่งแวะแวะไปหาแมวมาแล้วมันแตกมาก็เลยแวะมาสาวถ้ำสักนิดสักหน่อย เผื่ออือหือมีชงมีโชคกับเขาบ้างนะ แตกมาจากแมวเลยครับผม อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหกหมื่นห้าสาวถ้ำนะจะทะลุไปที่เท่าไหร่หรือว่าจะหล่นลงไปอีก ในเวลา bonus time เช่นเคยนะผมช่วงเวลา bonus time ของ ดับเบิลยู แปดแปด นะเพื่อน จะหมดละจะหมดเวลา bonus time แล้วเนี่ย มาใครอยากร่วมสนุกกับบังอยากตามบังก็ลิงก์ใต้เม้นต์บังนะผมดอกนี้มาบมาบสวยสวย อุ้ยโอ้ยเจเจเต็มเลยเจเต็มเลย เจ เจเจ เจ โดนแล้วล่ะสี่พันเจ็ดนะครับผม อ่า bet สองร้อยมา bet สองร้อยไปเลย มันสาวทำซื้อได้มากสุดน่าจะ bet ร้อยอ่ะถ้าผมจำเออใช่ bet ร้อยแหละซื้อได้มากสุดอะนะ มาทุนมาเยอะครับผมวันนี้อ้าวเข้า feature เฉยเลย มาเฉยมาเฉยเข้า feature เฉย bet สองร้อยด้วยปรับปุ๊บเข้าปั๊บเอาล่ะเอาล่ะบันเทิงไม่บันเทิงก็ต้องบันทมหืมโอ้โหไม่ไหลอีก เก็บคูณก่อนเพื่อนเก็บคูณก่อนขอเก็บคูณก่อนหูหน้าแดงแถวแรกเข้ามานะสนุกสนานแน่พะโลโพเพเคแถวแรก เอ้ยไม่ไหลอีก โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวถ้ำสาวถ้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห จบ โอ้ เออเค โอ้โห ขอหืมถ้าเป็นเคนะ ถ้าเป็นเคนะเพื่อนนะหืมโหยเอาคูณสิบยังเนาะยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เก้าพันหกครับผมเก้าพันหกครับผม โอ้แต่ถือว่าน้อยเนี่ยเอาจริงอะ bet สองร้อยหมื่นหนึ่งนี่ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไป let's go ใครอยากตามบังก็ลิงก์ได้เม้นบังเลยนะเพื่อนๆนะอ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม บาบิวแปดแปดนะผมบาบิวแปดแปดนั่นเพื่อน อ่า ค่ายนี้พี่รัก ไป ซื้อไปเลย bet ร้อย วัดวัดให้มันรู้ไปเลยว่าหมูหรือจา เอาเกลือไปหนึ่ง เกลือไปสอง เกลือไปสาม เออไม่เกลือโอเคสิบ เออสวยเออเจ๊เคไปดิเออ ดอกนี้แหละอุ้ยแต่คูณน้อยไปหน่อยอะ เอออี คูณน้อยไป ถ้าคูณมาสักสิบสักสิบสิบสองนะโอ้โห ไม่ต้องบรรยาย อือ เอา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 สามหมุน สองอีกหนึ่ง เอาหนึ่งหมุนแล้วเอาหมดยังไง โอ้โห แต่ยังดียังบวกอยู่ครับผม โอ้เพ่นดีกว่าเพื่อน กำไรมาเกือบสองหมื่นนะผมแป๊บเดียวเองสาวถ้ำสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมฝากไปกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมอ่าใครอยากร่วมสนุกกับบังก็ลิงก์ใต้เม้นต์บังนะเพื่อนนะเจอกันในกลุ่มบังอีกเหมือนเดิมนะคลิปนี้บังก็ฝากไว้เท่านี้สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ